ตกไปเลยท่ามกลางสายฝน เรามันคนเก๋อยู่แล้วไม่กลัวหรอกฝนนะอุ้ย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 มันสู้มันสู้ แรงจะหมดอุ้ยตกได้ <laughs> ไอ้เจ้าปลาขาว
Oh my God!
หายาก และนี่คืออีกหนึ่งความสนุกของเกม Moonlight Blade เกมมือถือจีนภาพสวยที่มีระบบต่างๆ มากมาย รวมถึงอาชีพรองอย่างการตกปลาและการปรุงอาหาร แต่จะมีสักกี่คนกันที่ตั้งใจและเข้าใจมันจริงๆ อย่างเช่นผมคนนี้ เราต้องผ่อนตอนไหนอะ เอา ไอ้เชี่ยงงอะนี่ไงนะคะ คนที่แบบว่าไปดู guideline ตอนเขาสอนตกปลาเนาะก็จะเป็นเช่นนี้ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว วันนี้ผมและน้องลูกอมจะมาสอนตกปลากันครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้น้องลูกอมรักบกเป็นสาวจริงนะ เพราะว่าจะได้ทำอาหารให้เก่งๆง่ายตกปลาเก่งๆ งงนะ คลิปที่แล้วยังไม่เห็นเป็นคนจีนเลย เขาเรียกว่า character ฮะ อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือเลเวลในการตกปลานั้นส่งผลต่อบริเวณที่เราสามารถตกปลาได้ด้วย ถ้าเลเวลการตกปลาไม่ถึง เราก็ไม่สามารถตกปลาในบางบริเวณได้ มาตกปลาครับผม ตกแล้วนะครับ ไหนอะ อ้าวทำไมเลเวลเบี่ยงไม่พอ ผู้เล่นจะต้องเก็บเลเวลการตกปลาเรื่อยๆ ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นสามารถตกปลาในหลายบริเวณได้มากขึ้น โดยจุดที่ผู้เล่นสามารถตกปลาได้ก็คือเวลาเหวี่ยงเบ็ดแล้วจะมีกรอบเป็นสีฟ้าไม่ใช่สีแดงนะ ใช่แล้วฮะจุดแรกที่แนะนำนะคะ ก็ไปที่เจียงหนานนะคะ อันนั้นจะตกตั้งแต่เลเวล1เลยฮะโดยคอนเซปต์ในการตกปลาคือทำไงก็ได้ให้ปลาแรงหมด แล้วเราก็จะจับได้แล้วครับ ให้ดูที่เกจสีม่วงๆของปลานะ ซึ่งถ้าปลาเกจหมดหรือพลังของมันหมดเนี่ยก็เท่ากับเราจับได้นั่นเองครับ ถูกต้องแล้วฮะสิ่งที่ทำให้ปลาพลังหมดก็คือการยื้อแย่งเบ็ดหรือกดคลิกค้างได้เลยนะฮะ สิ่งที่ผู้เล่นต้องระวังก็คือต้องมีการผ่อนเบ็ดหรือปล่อยการคลิก เมื่อปลามีการยื้อแย่ง จะปรากฏสัญลักษณ์สีน้ำตาลหรือสีแดง ซึ่งถ้าเรากดฝืนจะหมายถึงทำให้เบ็ดขาด ลูกอมจบแล้วจบแล้วเฮ้ย จบแล้วล่ะฮะกำลังทำ MV สวยๆอยู่เลย ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจวิธีการตกปลามากขึ้นนะคะ จะได้เป็นภรรยาคงจริงที่ทำอาหารอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็เก่งกาจนะคะ กินน้ำหน่อยมาเสียงหลงแล้ว หยาบคายจังเลยนะคะ เขาเรียกเหินเซ็กซี่ฮะและช่วงนี้นะคะเขาก็มีถุงกาชานะคะ ถุงนำโชคนะคะ แบรนด์ทวยเทพอย่าลืมไปจับจองกันด้วยล่ะ วันนี้ซอลูกอมขอตัวลาไปก่อนนะคะบาย จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับหรือว่าถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับถ้าอยากสนับสนุนกันก็สามารถสมัครสมาชิกนกกันมาได้ไม่ว่าจะเป็นนกหนับหนุนหรือนกดุบหนับขอบคุณล่วงหน้านะครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done.